นมัตถุรัตนัตยสะ ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย อันประเสริฐ ที่เราทั้งหลายชาวพุทธ เคารพนับถือว่า ล้ำเลิศ วิเศษที่สุด ขอถวายความเคารพ พระเถรานุเถระ พระสังฆาธิการตลอดทั้งพระภิกษุสามเณร ในพระพุทธศาสนา ทุกๆรูปทุกๆท่าน เจริญพร ท่าน คณะข้าราชการพ่อค้าประชาชน พี่น้องสาธุชน ชาวพุทธทั้งหลาย ในช่วงของวันขึ้นปีใหม่ในปีนี้เป็นปีพิเศษ เพราะเป็นปีที่ โรคภัยไข้เจ็บกำลังระบาดเข้าสู่เมืองไทย อีกรอบหนึ่ง เพราะฉะนั้นอยาก ขอฝากให้ท่านทั้งหลาย ได้รักษาดูแลตัวเองให้ดีที่สุด ทำอย่างไรจึงจะอยู่รอดปลอดภัยในสังคมเช่นนี้ ในช่วงปีใหม่นี้เราจะวางชีวิตดำเนินการชีวิตไปอย่างไร ขอให้ท่านทั้งหลายได้นึกถึงอดีตการที่ผ่านมา ว่าเราได้ประสบชะตากรรมอะไรบ้าง แล้วมาทบทวนถึงปัจจุบันว่าเราจะจัดแจงดำเนินชีวิตไปอย่างไรถึงจะอยู่รอดปลอดภัย เพื่ออนาคตที่ดีงามของพวกเราทั้งหลาย อยากขอฝากธรรมะที่เป็นสุดยอด ของชีวิตเอาไว้สักสี่อย่าง ธรรมะอย่างแรกคือ เอ่อสุดยอดแห่งความรัก สุดยอดแห่งความรักคือรักใคร ขอให้ท่านพิจารณาดูให้ถ่องแท้แน่นอนว่า สิ่งที่เรารักมากที่สุดคือใคร ถ้าเรารักคนอื่น ชีวิตของเราจะอยู่รอดปลอดภัยไหม เพราะฉะนั้นพุทธเจ้าจึงตรัสว่าสุดยอดแห่งความรักของเราคือรักตน ตรัสสรรเสริญเป็นพุทธภาษิตว่า อัตตาหิปรมังปิโย ตนแลเป็นที่รักอย่างยิ่ง จงคิดว่าทำอย่างไรเราจะอยู่รอดปลอดภัยในสังคมเช่นนี้ ถ้าเรามัวรักมัวห่วง มัวพะวักพะวนกับคนอื่นจนลืมดูแลสภาพของตัวเอง นั่นคือความประมาทเกิดแก่ตัวเราแล้ว เพราะฉะนั้นจึงรักทนุถนอมประคับประคองตนเองให้ดีที่สุด ในยุคโลกาภิวัตน์เช่นนี้ ประการที่สองสุดยอดแห่งความดี ทุกคนต้องมุ่งหวังสร้างแต่คุณงามความดี ถ้าไม่มุ่งหวังสร้างคุณงามความดีแล้ว ชีวิตก็จะไม่อยู่รอดปลอดภัย สุดยอดแห่งความดีก็คือความกตัญญูกตเวที อยู่ที่ไหนแสดงออกซึ่งความกตัญญู กตัญญูต่อท่านผู้มีพระคุณ กตัญญูต่อลมฟ้าอากาศ กตัญญูต่อแผ่นดิน กตัญญูต่อแม่น้ำ กตัญญูต่อสัตว์เลี้ยงหรือสิ่งต่างๆที่เราเคยอยู่อาศัย แม้แต่บ้านห้องหอต่างๆที่เราอยู่อาศัย เราพยายามรักษาดูแลสิ่งเหล่านี้ ประคับประคองสิ่งเหล่านี้ และทดแทนบุญคุณท่านที่กล่าวนามมานี้แล้ว แล้วชีวิตของเราก็จะอยู่ร่มเย็นเป็นสุข พระพุทธเจ้าตรัสว่า ภูมิเวสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูกตเวทีนี้เป็นนิมิตและเป็นเครื่องหมายของคนดี ประการที่สามสุดยอดแห่งความเจริญ เราพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองหวังความเจริญให้เกิดขึ้นแก่ประเทศชาติบ้านเมือง ไม่ว่าสถานที่อยู่ไหนในสังคมไหน ในข้าราชการส่วนไหน ในสังคมที่เราเป็นอยู่แม้แต่ครอบครัวของเรา เราก็อยากให้มีความเจริญก้าวหน้ามั่นคง ไม่ขัดแย้ง สิ่งที่ทำให้เกิดความเจริญคือความสามัคคี เพราะความสามัคคีเท่านั้น ในครอบครัวเล็กๆเรามีความรักความสามัคคีกัน เราก็อยู่กันได้อย่างเป็นสุข ในวัดวาอารามในสังคมในส่วนราชการไหนๆก็แล้วแต่ อย่าสร้างความแตกแยกให้เกิดขึ้นแก่สังคมนั้นๆ เรามีแต่ความรักความสามัคคี ที่นั่นจะมีแต่ความเจริญก้าวหน้าและความมั่นคง พุทธเจ้าจึงตรัสสรรเสริญว่าสามัคคีวุฒิสาธิกา ความสามัคคียังสิ่งต่างๆ หรือยังความเจริญให้สำเร็จสมปรารถนา ธรรมะประการสุดท้าย สุดยอดแห่งความสุข ทุกคนอยากมีความสุข ความสุขที่จะเกิดขึ้นได้นั้น เกิดจากใจของเราเอง ถ้าเจ้าใจเราเองไม่มั่นคง ถาวร ไม่มุ่งหาสร้างสรรค์แต่คุณงามความดีแล้ว จะหาความสุขไม่ได้เลย พระพุทธองค์จึงตรัสสรรเสริญว่า ความสุดยอดแห่งความสุขของเราคือบุญกุศล คือคุณงามความดี บุญกุศลที่เราสร้างนี่แหละ จะสร้างความสุขให้แก่เราทั้งหลาย และตรัสสรรเสริญเป็นพุทธภาษิตว่าสุโขปุญญาสาอุจโย การสั่งสมขึ้นซึ่งบุญนำความสุขมาให้ ความสุขที่จะเกิดได้ก็ด้วยการสั่งสมบุญ เพราะฉะนั้นขอเชิญท่านสาธุชนชาวพุทธทั้งหลาย จงสร้างแต่คุณงามความดี สร้างแต่บุญบารมี คุณงามความดีและบุญบารมีนี้จะส่งเสริมให้เราอยู่เย็นเป็นสุขได้อย่างสบาย เพราะฉะนั้นธรรมะที่เป็นสุดยอดสี่ข้อนี้ ฝากไว้ให้เป็นข้อปฏิบัติของชาวพุทธทั้งหลาย และทุกสิ่งทุกอย่างก็จะประสบผลสำเร็จได้อย่างแน่นอน ในเทศกาลขึ้นปีใหม่นี้ ขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยมาเป็นสิ่งจรรโลงบูชาคุณ เราบูชาท่าน ท่านก็ยกย่องสรรเสริญเรา เราก็จะได้มีความสุขในเทศกาลของปีใหม่เช่นนี้ พุทธานุภาพนำผล เกิดสรรพมงคลยิ่งใหญ่ เทพาอารักษ์ทั่วไป ขอให้ท่านสุขสวัสดี ธรรมานุภาพนำผล เกิดสรรพมงคลเสริมศรี เทพช่วยเมตตาปราณี ขอให้ท่านสุขสวัสดีทั่วกัน สังฆานุภาพนำผลเกิดสรรพมงคลแม่นมั่น เทพช่วยคุ้มครองป้องกัน ขอให้ท่านสุขสันต์ทุกวันคืน อานุภาพคุณงามความดีบุญบารมีที่เราได้สร้างสม คุณพระศรีรัตนตรัยจงปกป้องคุ้มครองชาวไทย ชาวพุทธของเราให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข ภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนาตลอดไป ชั่วกาลเป็นนิจด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ